สวัสดีครับอยู่กับช่องอีสาน audio นะครับ วันนี้พามาชม มิกเซอร์ตัวเล็กตัวน้อยครับตัวนี้ ยี่ห้อ Behringer นะครับรุ่น FLOW 8 ครับ ขนาดประมาณนี้ครับหน้าตา หล่อเหลาครับสวยงามครับวัสดุดีครับนะเป็นโลหะครับ นี่คือด้านหน้า นะตัวนี้ก็ แปดช่องนะครับเป็น mix เล็กนะครับ นะเหมาะสำหรับ การใส่งานครับคาราโอเกะก็ดี นี่เป็นด้านหน้าเดี๋ยวมาดูด้านด้านหลังครับ นะเดี๋ยวดูด้านหลังครับ ด้านหลัง ตัวนี้ก็เป็นช่อง ยู เอส บี นะครับนี่เขามีสายมาให้ครับนี่เขาแถมมานี่ครับ เอาไว้ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ครับเอาไว้อัปเกรด ช่อง เสียบไฟครับ ดี ซี ครับห้าโวลต์สองแอมป์ นี่เขามีอะแดปเตอร์มาให้ครับแล้วก็เป็นหัวแบบนี้ ตัวนี้ข้อดีครับสามารถใส่กับ ตัว power bank ก็ได้ครับนี่ง่ายดีสะดวกดีครับตัวนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ต้นปีใหม่นะครับ ราคาช่วงนั้นอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อยครับตอนนี้ผมเข้าไปเช็คราคาเราโอ้ขึ้นไปหมื่นกว่าบาทครับเกือบ เกือบหมื่นสองครับนะลองไปเช็คราคาอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ใส่งานครับสะดวกครับเพราะว่ามันเป็น mix ดิจิตอล สามารถที่จะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะผมจะบอกคร่าวๆกัน มี fader อยู่ แปดนะครับแปดช่อง ตัว ตรงนี้ก็เป็นช่องไมค์นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยสองช่องแรกนี่จะจ่ายไฟ แบบอ่า phantom ได้นะครับนี่เอาไปเลี้ยงพวกไมค์คอนเดนเซอร์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คแบบ combo ครับเสียบได้ทั้งตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ และก็ตัว Canon ครับนะ ลงมาก็จะเป็นช่องแจ็ค Canon นะครับ นะสามารถใส่ลิงเป็นสเตอร์หรือว่า mono ก็ได้ครับ ที่เป็นแบบนี้ก็จะเป็น High Impedance นะครับใส่กับกีตาร์นะครับพวกกีตาร์เบสหรือว่า กีตาร์เอามาเสียบได้ครับนี่ตอนนอตรงนี้ครับมันจะเอาไว้ว่างไอ้ตัว โทรศัพท์นะครับนะมันจะว่างประมาณนี้ครับนี่ มันจะว่างแบบนี้แหละ ฝั่งนี้ก็มีช่อง ช่องหูฟังครับนี่ครับช่องหูฟังนะ มีช่องหูฟังมีช่อง อ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ ต่อออกไปนะครับไปยังคอร์ดหรือว่าเข้า power ก็ได้ครับตัวนี้ครับ นะ main แอล อาร์ มีมอนิเตอร์ครับ สองช่องนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น foot switch ครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ครับ กับแอปนะครับที่ต่อกับโทรศัพท์ที่เป็นบลูทูธนะครับ เอาเสียงเข้ามาก็ได้ครับเปิดเพลงเปิดหยังผ่านนี่ก็ได้ครับนี่นะมันจะมีกล่องมาแบบนี้ครับซื้อตั้งแต่แรกเลยนี่ มีกล่องนะครับ แล้วก็มีคู่มือด้านในนะครับ กับ อ่ามีตัว อ่าสายนี่ครับสาย ยู เอส บี มาให้นะครับเอาไว้อัพอัปเกรด แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้ครับนี่ ทดลองให้ดูนะครับอาจจะไม่ได้เสียบ เสียงเนาะจะให้เห็นว่ามันไฟมันติดยังไงแล้วก็การทำงาน ผ่านตัวแอปนะครับของมันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมกันครับใส่งานบ่ยากครับอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ นี่เรียบร้อยนะครับมันสามารถอันนี้เฮ็ดยังไงเนาะ นี่เขาก็กดเข้าไปนะอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ประมาณนี้นี่เห็นบ่ครับ สังเกตนะครับนี่เห็นบ่ เวลาผมเร่งครับนี่มันจะเร่งน้ำนะครับนี่ ปุ่มมันก็จะขึ้นน้ำนะครับ ใส่งานบ่ยากครับ นี่ประมาณนี้ถ้าเขาจะใส่ตัว อ่า แพร่ของไอ้ บลูทูธที่เป็นเสียงก็เฮ็ดได้นะครับเชื่อมต่อในนี่คือกันครับง่ายๆครับบ่มีอย่างยากครับ เดี๋ยวผมจะพาดูพวก ลูกเล่นมันเนาะข้างในเนาะครับเอาเป็นลูกเล่นดีกว่า นะอันนี้ผมให้เบิ่งในโทรศัพท์เลยนะครับมันจะได้ง่ายครับเพราะผมบ่ได้บันทึกหน้าจอ มันก็จะมีอ่า ตัวนี้จะ main out นะครับนะ สามารถที่จะ ปรับ อี คิว ได้นะครับนี่ อี คิว มันสามารถปรับได้นะครับ balance ทุกอย่างได้หมด limiter ก็ตั้งได้ นะครับที่เป็น main out ออกนะครับมอนิเตอร์ก็ได้นะครับนี่มอนิเตอร์ก็เฮ็ดได้คือกัน สามารถปรับได้มี limiter นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์มันจะมีอยู่สองชุดครับนี่ชุดแรก ชุดแรกมันจะเป็น เอฟเฟกต์พวกอ่า reverb ครับต่างๆนี่ครับนี่ เสียงดีครับใส่ง่ายครับนี่ สามารถเลือกสั่นยาวได้ครับมันปรับได้แค่นี้ครับแต่มันเสียงดีครับผมลองแล้ว ผ่าน เอฟเฟกต์ตัวที่สองจะเป็นพวก delay นะครับเป็น delay chorus นะ นี่ครับสามารถที่จะ อันนี้ tap จังหวะได้ครับนี่ หางสั่นหางยาวได้เบิดครับ โอ้ แล้วก็เป็นช่องไมค์นะครับนะช่องไมค์ หนึ่งสองนี่สามารถที่จะ จ่ายไฟตัว อ่า phantom นะครับได้ตรงนี้กดค้างไว้ครับ นะในแต่ละ ช่องไมค์เนาะมันก็จะมี gain มี low cut นะครับสามารถ cut ได้ มี balance ซ้ายขวา มี comp ครับเป็น comp แบบง่ายๆนะครับ นะเป็นคอมเพรสเซอร์แหละแบบง่ายๆมี อี คิว อี คิว มีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ band ครับ ตัวนี้ผมอัปเกรดแล้วสามารถที่จะ เลือกความถี่ได้นะครับนี่ยังลอยนี่ ลอยสามารถเข้าไปตั้งได้ครับโดยกดตรงตั้งค่าต้องไปอัปเกรดก่อนนะครับนะอัปเกรดก่อน นะครับค่อยจะเห็นได้นะถ้ารุ่นใหม่ๆเขาน่าจะอัพมาให้แล้วนะครับเนาะอันนี้ผมซื้อตั้งแต่รุ่นแรกๆครับ ถ้ามากดตรงนี้ครับ อี คิว ครับ Full Parametric นะครับ นะเราก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับนะ นี่ตรงนี้ครับว่าเราจะเอาตัดกี่เฮิร์ตครับหรือว่าให้มัน ค่า Q มันกว้างมันไหนได้หมดครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็ลองไป เล่นดูเนาะสามารถที่จะโหลดเอามาดูก่อนก็ได้นะครับเป็นแอปนะครับ แอปตัวนี้นะครับ นะลูกเล่นง่ายๆครับ ก็มี mute ได้นะครับนี่ ถ้าอัปเกรดแล้วครับสามารถ mute ได้ หรือจะเข้าจะเห็นเป็นนี่หน้าตาแบบนี้ก็ได้ครับสามารถตั้งมันตั้งหลายๆอย่างนะครับ นี่มันมีอะไร snapshot อะไรเนี่ยผมก็เรียกว่าถูกเนาะผมก็ใส่เท่าที่ผม ผมใส่งานครับไม่บกี่ตัวนะครับนะ โอเคนะครับนี่นำมาฝากนะครับเป็น mix อ่า ดิจิตอลนะครับ อันนี้ผม mute ไว้มันก็เลยขึ้นไฟนะครับ เหมาะสำหรับ นะลองคลาวเกนี่เหมาะเลยครับหรือจะเอาไปไล่สดก็ได้ครับนี่ ใส่งานได้หลากหลายครับเพราะว่ามันต่อคอมพิวเตอร์ได้